แต่ผมเรียนทำทำงานไปประมาณหกเดือนทุกวันเนี้ย
โอ้ปลอเลยค่ะ
เจอเจอทักทายกันเป็นภาษาว่ามันมันใกล้กันมันขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชินไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามันเป็นเริ่มต้น
เออ อ่ะ เราต้องฝึกกัน
พอเราทำไปบ่อยๆกลายเป็นว่าเป็นนิสัยวันหนึ่งที่เปิดกล้องอุ้ยตายแล้วฉันทำฉันก็ได้นี่นาอะไรนะก็ก็อันนี้ก็คือหนึ่งอย่างฝากแล้ววิสัยทัศน์ของเราคือในช่วงสามปีและห้าปีเนี้ยบริษัทขยับขยายแน่นอนแล้วก็หนึ่งในตัวของโรงงานเราที่เป็น
อ่า อืม เออ ค่ะ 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 ใช่
ทำให้นะครับนักธุรกิจเราทำงานง่ายขึ้น
ตอบโจทย์กับยุคสมัย New Normal เรียกว่า Now Normal เลยดีกว่าเออตอนนี้เลยอ่า
New normal ใช่ นะ
เรามีทั้งสร้างนะคะ TikTok ให้สร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อให้แต่ละท่านเนี่ยสามารถขายสินค้าออกสู่ตลาดได้
ครับ ครับ ครับ
Facebook ก็มีค่ะยุคนี้เราก็มีอาจารย์ที่แบบเป็น
แล้วก็ตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของเราก็มีความแบบหลากหลายมาก
ใช่ค่ะมีกี่
มีด้วยกันสี่ category สี่ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือกลุ่มพวกเครื่องสำอางนะครับก็กลุ่มกลุ่มนี้ก็จะตั้งแต่ผมยันจรดเท้าเลย
ค่ะสี่ประเภทค่ะ อ่าฮะ โอ้